สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชม เซียนซาอุเพิ่นก็ได้โทรมาหาหน้าเฮฮาพารวยนะคะ เพิ่นได้โทรมาสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ แอดก็จะพาไปฟังเนาะค่ะว่าเซียนซาอุนี่เพิ่นสรุป หรือว่าเพิ่นเน้นเลขตัวใดให้เน้นเน้นเด่นเด่นๆในงวดวันที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะคะ มาไปฟังนำกันเลยค่ะท่านผู้ชม
ที่ถือบ่ถือก็ผิดพลาดก็ขออภัยทุกคนทุกคนงวดนี้ก็ได้ซ้ำนี่ละที่เน้นๆสุดๆ
ไหล
ห้าหนึ่งสี่
ครับ
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าหกสี่
ห้าหก
ห้าหกห้า
ห้าหกห้า
เลขสามตัวบนนี่นะขั้นขั้นเน้นวิ่งหรือว่าเน้นสุดๆนี่หางเดียวนี่หาหนึ่งซีนล่ะ
ครับ
เดียว
ห้าหนึ่งสี่
ปั้นหางเดียวไปเลยหาหนึ่งซีแต่ว่าวิ่งนี่มันบรุษดอกถ้าวิ่งบนล่างไว้นี่หากับซีนี่เปอร์เซ็นต์สูงแต่ตุ้มเขียนไว้นี่หาซีหนึ่งหาหกซีหาหกหาเนี่ยเขาก็ต้องเล่นในบอลมาบอลเล่นเล่นเล่นไว้ตัดเลขสองตัวนั่นกับเล่นหนึ่งซีนละปั้นหนึ่งซีนละแต่ว่าต้องไปกลับเองเด้เพราะว่าเลขบ่ได้กลับให้กลับเอาเองมันใจหาหนึ่งซีเลยล่ะ
บน
ที่นั่งมามาหาอยู่มันบอกแล้ว
ห้าหนึ่ง สามตัวห้าหนึ่งสี่เนาะ
ฟันตัวเดียวหาหนึ่งซีนละย่ายแต่ว่าโต๊ดเต็งกับตัวนั่นล่ะก็ซึ่งซื้อเฮ็ดไว้ว่าเป็นอย่างจะค่อยตั้งสันติห้าหนึ่งสี่ห้าสี่หนึ่ง
อืมหกประตูป่ะ
อันนี้อันนี้มันแท้เจ้าคอยเรียนที่ผมประตูนว่าจังผมเรียนไม่ใช่เรียนแบบนี้
อืม
ผมสิเรียนเท่านี้หางเดียวซ้ำนะผมเรียนไปซื้อถ้ามาได้หางเดียวดิเต็งก็เต็งไปเลยต้นก็ต้นไปซะนะผมเต็งเหมือนต้นนักนะต้องสั้นกับบริจักเนาะแต่จะชุมพี่น้องคนมักแบบไหนก็ให้ประเทศเอาแล้วเนาะผู้บ่มักกับผ่าน
ค่ะ
เอออย่ามาตะสมตาหวานใส่
อืม
<laughs>
ยังไกลไปได้ยังเหลียวหลังขึ้นมากระพริบตาใส่เฮาอยู่นี่นี่นำไปสั่ง
อืมหาหนึ่งสี่นี่มันก็สิมันใจนี่มันใจย้อนว่ามีคนมีคนมาบอกมีคนมากระซิบแมันบ่ครับเนี่ย
เออที่มากระซิบมันละอีนางน้อยมันมากระซิบมันบอกว่ามันใจตัวนี้แหละ
อืม
มันเป็นกับ ห้าหนึ่งสี่นี่
ห้าหนึ่งสี่
แต่ว่ามันหนึ่งสี่สี่หนึ่งมันบ่แม่นว่าแต่ แต่ว่าบนอย่างเดียวเด้เผลอๆมันแล่นลงล่างก็ได้เด้อันเลข เลขสองตัวเนี่ย
จ้ะ
เลขอันสองตัวคนสองตัวถ้าไป
ครับ
ก็เห็นเลขเลขบนนะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย ขั้นกล้าใส่กล้าวิ่งกล้านี่ก็ ผมก็เน้นซีนล่ะวิ่งนะ
ครับ
ไปเด้พวก อาจารย์เฮ็ดไปหลายก็ เอฟ ซี เด้
บ่มันบ่มัน
เลี้ยงเรียนนี่
บ่มันว่าเฮ็ดซื่อๆที่เฮ็ดเล่นพร้อมแม่นบ่ครับ
โอ้เฮ็ดพอผมวิ่งไปแล้วแสนหาแล้ว ผมมันแสนหาตัวรับได้ครับแสนหาซื้อได้ครับ
อืม
ซื้อสดได้นี่
อืม
ตัวเงินซื้อได้แสนหาบ่แม่นว่าบ่แม่นรายรับแสนหาเด้ตัวซื้อได้นั่นน่ะ ซี่นั่นน่ะ
ครับวิ่งไปแล้วสี่นี่แม่นบ่
หนึ่ง
วิ่งไปแล้วแสนห้า
เออ
วิ่งสี่
วิ่งซี่บนตัวหนึ่งล่าง ตัวอีกหามันยัง เบิ่งมือสุดท้ายมันสินำมันอีกอยู่
อืม
งบงบไปสองแสนนั่นเลขตัวนี้เป็นยังเป็นกันมันนะ อันนี้ว่ามันตัวกันเด้
จ้ะ
ที่เฮ็ดเลขกับว่าหมู่บอกว่าเฮ็ดให้ผมเฮ็ดเองซื้อเองเนาะบ่แม่น บ่แม่นว่าเฮ็ดว่าให้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาด่าให้เฮ็ดเองซื้อเองนี่เนี่ย
ครับ
หมู่พวกขอมาก็จัดให้ มันผิดถือก็บ่ต้องว่ากันละเนาะ
ครับ
จ้ะ
ของมักชอบ
พิจารณาเอา
ว่าเออพิจารณาเอาก็ยังว่าจะตกสมตาหวานใส่กันนี่กันยังว่า
อืม
ว่าสองตัวล่างกับ ใจเนี่ย ผมมัก เลขแปดสามเนี่ยแต่ว่าผมเห็นสี่เล่นแปดสี่เดี๋ยวนี้ เลขนี่นะ มันเป็นพะวงอยู่ไหมก็สิว่ากันนะ
ก็แปดสามแปดสี่ไปโลดแล้ว
เออกับแปดสามแปดสี่ไปด้วยละเพราะว่าเลขมันเด่นสามเนี่ย
ค่ะ
ย้ายเพราะเลขล่างมันเด่นสาม คันคันว่าเขาสิไปเด่นแปดสี่สี่แถวกระเด็น
อืม
เด่นมันสิไปบนหรือไปล่างบนแต่มันเด่นอยู่แล้วสี่นั่นน่ะ สามกระเด็น ถึง เลยว่า เที่มันมาล่างต้องใส่ตัวนี้แหละ แปดสามแปดสี่นี่แหละอันที่ห้าสามก็ต้องกันดิ ที่สามสี่สองก็ต้องกันได้บ่มาบ่กันได้ต้องกันไว้ มันมันไปใส่บ่รอดเดี๋ยวกันมันบ่เอาตองปองมากินที่เฮาอีกตอนนั้นละเลขกันนะ
มันเป่าซี่ซี่ก็สิบ่รวยอยู่บ่
โอ้ยจบนะ
ว่ายซีซีแบบบ่ได้เล่นน้ำมูบ่ได้แล้วก็สิได้แต่ตัววิ่งเท่านั้นแล้ว
จังว่าแล้วคันไปซีซีก็สิรวยตัวมันบนเทิงบนเทิงล่างเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างโอ้ยข้าเขาให้สามตัวคือไฮโลนี่คักแล้วคักแล้วเว้ย
อืม
หาเนี่ยผมสิมายึดออกหาก็แบบกันมายึดออกจากห้าบาท หานี่นะ
ครับ
หานี่ก็กันไว้เด้อว่ามาบอกกับผมเล่นผมเล่นบนสุดตัวได้ที่เฮ็ดออกมาเนี่ยผมเล่นบนสุดตัวได้เนี่ย เลขกันผมบ่ได้ว่าหลายว่าน้อยเด้
ห้าตัว
แห้งหลายตัวแห้งถือเลขหน่อยตัวก็ถือซ้ำซื้อเสียเงิน เอา เอาซื้อ ลงทุน เนาะบ่แม่นบ่แม่นซื้อ หวังเสี่ยงโชคซื้อหวังเสี่ยงโชคมันซื้อหน่อยเด้
ครับ
ห้าบาทสิบบาทบ่โอ้ยบ่ถือซ้ำยี่สิบบาทบ่ถือซ้ำแม่นแล้ว เจ้าลงทุนไปรู้จักพันหนึ่งโดตัวละ สองบาทสองบาทถือเนี่ยถือแต่มันได้น้อยแต่มันได้ทุกงวด
อืม
ถือแต่เฮาบ่อยากเอาน้อยโอ้ยบ่เอาดอกคือยังว่าลูกตัวมันได้น้อยจังซี่แล้ว
อืม อืม <coughs> เอาบาดนี้บอกพี่น้องเตรียมสมุดปากกา ผมสิเขาเว้าผมสิถามเป็น step step ไปครับ step ที่หนึ่ง
ถามมาครับอยากถามยังถามมา
step ที่หนึ่งนั่นพี่น้องอยากได้เลขหน้าสองตัว แล้วก็เลขท้ายโอ้ว่าผิด เลขหน้าสามตัว เลขท้ายสามตัวบอกเพิ่นเตรียมสมุดปากกาได้เลยครับเนี่ย
เอาอันเลขอันสามตัวที่เขาส่งไปนั่นบ่
ครับ
เลขห้า
เลขหน้ากับเลขท้ายสามตัวนะครับ
เลขหน้ากับเลขท้าย
หมุนสองครั้งนะครับ
อันหมุนสองข้างอันตัวสีแดงๆนั่นบ่ไม่ใช่หลัง ผม
เพิ่นถามมาอยู่พี่น้อง เอฟ ซี นะหาเบิง
เว้ยก็คือยังให้ไปแล้ว มื้อเช้านี่ก็ทายให้แล้วเลขกัน สามตัวหน้าตัวหลังเนี่ยนะ
ครับ
หมุนสองครั้งนี่นะ เพราะว่า ตัวนั้นบ่ได้บอกคนเด้ตัวแปดสี่ศูนย์กับเก้าห้าหนึ่งบ่ได้บอกคนเด้ เพราะว่าเจ้า บ่ได้ว่ามันเอา เอาพี่พี่น้องทั้งหลายจับปากกาขึ้นมาบัดนี้
ครับ
เตรียมเลยค่ะเตรียมเลย
เขาก็ว่างห้ามเขาสักคนเด้อ
เตรียมสมุดปากกา
เออ กินข้าวกะว่างสักคนผู้มักผู้ชอบ เรามักก็เอาเลยแซ่บ อ่า เอาทีละตัวละตัวเนาะ
ครับ
เอาเริ่มแปดสองสี่
แปดสองสี่
แปดสามเก้า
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 อัน
แปดสามหก
แปดสามหก
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
หกเจ็ดสี่
หกเจ็ดสี่
แต่ว่าตัวที่ผมว่าขอไปด้วยมันมีอยู่แปดสี่ศูนย์เก้าห้าหนึ่งก็เขียนไปสั่นละตัวนี้
ครับแปดสี่ศูนย์เก้าห้าหนึ่งตัวขึ้นว่า
อันนี้ไว้
ตัวกัน
บ้านซื้อดอกคือว่าแต่ว่าตัวเน้นนั่นตัวเน้นนะนะแปดสองสี่ เน้น
เน้นแปดสองสี่
เออถ้ามันถ้ามันใบ เข้าไปหาซื้อได้ก็สิเอาหลายใบว่าน่ะไป
ครับ
อีกตัวนึงอีกแปดสามเก้า
แปดสามเก้าตัวเน้นแปดสองสี่แล้วก็ แปดสามเก้าได้พี่น้อง
หกเจ็ดสี่
หกเจ็ดสี่บ่
สุดสุดเลยเนี่ยเลขนี่นะ เลขเลขเลขสามสุดนี่ มาก็สุดเลยหกเจ็ดสี่นี่นะ
ครับ
เลข
จำได้อีกบ่ล่ะหรือทบทวนอีกทบทวนอีกบ่ ที่ว่าว่าไว้พด
ครับ
เอาเอาอีกรอบนึงขั้นปฏิว่า ไว้โพดเพราะว่าอีกแล้ว
ครับ
เอาแปดสองสี่
แปดสองสี่
แปดสามเก้า แปดสามหก เก้าสามสอง เก้าหกสอง หกเจ็ดสี่ ที่ตัวเน้นเน้นเน้นกับแปดสองสี่ แปดสามเก้าหกเจ็ดสี่ อันนี้ก็ขอไปด้วยนะแปดสี่ศูนย์เก้าห้าหนึ่งนี่ธรรมดาธรรมดาดอก
ธรรมดา
อันนี้ก็เออเอฟไปได้เสียดอกเพราะว่าตัวนี้นะ
สามตัวหน้าสามตัวหลังมันบ่ค่ะนี่
อืมร่วม
เออสามตัวหน้าสามตัวหลังไอ้เลขท้ายสองตัวหมุนสองข้างนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าที่ที่เอาลงไปแต่ก่อนก่อน มันก็อยู่ในหันละและเลขหกตัวนั่นแหละ ในเลขหกตัวนั่นแหละ
ครับ
เลขหกตัวนั่นนะที่ก้อนๆนั่นนะ
ครับ
มันอยู่ในหันละ เลขที่ออกมาออกจากหันหมด
ครับ
มันจะทางอื่น ก็เอามาใส่กันนั่นนี่เพราะมันจะตัวเด่นๆก็จังบอก เอฟ ซี ไปละ เลขตัวมักตัวชอบมันยังคือสี่
เด่นสี่
สี่ อืมสี่
สี่มาแรง
เอาต่อไปครับอาจารย์
สี่กับ
ต่อไปต่อไป
อ่าอันไหนล่ะครับ
ต่อไปสามตัวบนสองตัวบน เน้นเน้น
สามตัวบนสองตัวบน
เอาเน้นเน้นว่าต้องหลายคู่ให้เพิ่น
เอาชุดเดียวนี่บอก
ล่างน้ำ
ล่างตั้งหากเดี๋ยวสเต็ปนี่สเต็ปบน
อืมเอาเอา สามตัวบนกับสองตัวบนก่อน
อันนี้สามตัวบนนะสามตัวบนที่บอกไปว่าหันกับมี ห้าหก ห้า ห้าหนึ่งสี่ ห้าสี่หนึ่ง
ครับ
ห้าหกสี่ที่บอกไปว่าหัน
ครับ
เลขสามตัวบน ที่บอกไปแต่ก่อนมัน มีห้าหกห้าห้าหนึ่งสี่ ห้าสี่หนึ่ง ห้าหกสี่แต่ว่าเลขทั้งหมดมันมีอยู่สามชุดพอมาเฮ็ดไปกลับซื่อๆตัวหนึงนั่นน่ะ
ครับ
ตัวมักตัวชอบสุดๆเป็นห้าหนึ่งสี่ เลขกันนะ
ครับ
มักสุดๆเลยมันจะไปสองตัวนี่ก็ล่องไป หรือ เอฟ ซี สิจัดออกมาเฮ็ดหกประตู ก็โอเค จากสองตัวบนนี่ก็ หนึ่งสี่สี่หนึ่งแหละ แต่ว่านั่นนี่ก็ต้องต้องเรียนมันไว้เพราะว่าก็ ลดลงตามส่วนเขาก็กลับไปได้เลขเลขเฮ็ดบ่บ่บ่ได้กลับให้ได้ไหนกลับเอาเองเนี่ยเพราะว่าเลขต้อง มันต้องเรียนเลขมันต้องกลับ
ครับ
แต่จะไปตรงข้างไรแม่ละเลขแม่ ผู้เฮ็ดให้กับเบิ่นว่าสิไปตรงพอเด้
ครับ
ว่า ผมเฮ็ดได้นี่ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ก็เลขสองตัววิ่งนี่แหละ เพราะว่า แล้วมันนักเล่นแบบนี้เนาะเลขวิ่งตัวเดียวเล่นตัวเดียวนี่นะก็สิว่างกันนะ เพราะว่าผมมันบ่ใครมากนี่ปานใด
สามตัวบนกับสองตัวบน
คันเล่นแบบ เล่นเลขโตเนี่ยผมสิสอนเลยได้สอนแบบ ด่างเขียวเลยได้ครับ บ่ให้มันออกไว้มันขาดทุนเด้
ครับ
มันก็ได้ทุกงวด อันเลขสองตัวล่างนี่
ฟันท่องฟันท่อง
บอกกันไปได้บ้างสองตัวล่างนะ
สองตัวบนบ่ทันได้ว่าอยู่
สองสองตัวบนคือหนึ่งสี่สี่หนึ่งเท่านั้นบ่ เน้นเน้น
หนึ่ง ก็ตัวเน้นที่สุดๆกับหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่ละกับช่วงนั้นก็ร่องกันหนึ่งห้า
เอา ครับ
ศูนย์สี่สี่หกเนี่ยเอาอยู่แล้วในกลุ่มนี่มันเอาอยู่แล้วแต่ว่า ตัวสี่เลนมันก็ยุ่นนี่แหละ โปรดสังเกตเด้อโปรดสังเกตเพราะว่าเลข เขียนไว้ในเลขสามตัวบนนี่นะโปรดสังเกตว่าเลขหาบเลขหามเด้อพี่น้องไอ้เลขตองในนี่เด้อ โปรดสังเกตว่าห้าห้าหนึ่งมันจะ ให้เข้าใจวิธีเบิ่งเลขนะสี่สี่หนึ่งแล้วว่าหนึ่งสี่หนึ่งหรือมันสิเป็นว่า ห้าห้าสี่ห้าห้าหก สี่สี่หกโปรดสังเกตเบิ่งคักๆมันชอบออกดวงสี่เด้เลข ที่เขาเขียนกันเด้ เขาซับบ่ถือกันสิว่าเป็นเลขตรงเลขยังไปซั่นแหละ
ครับ
เลขมันถือแล้วล่ะในเนี่ยมันถือแล้วเลขกันแต่เขาสิจับถือบ่เท่านั้นล่ะ มันอยู่ในกลุ่มนี่ล่ะ มันก็งบหน่อยคือว่าถ้ามันงบหน่อยมันสู้เจ้าว่าไหวดอก
ครับ
เล่นไปค่อยเล่นไปนั่นละ
ต่อไปเป็นเลขล่างครับอาจารย์ เลขบนได้แล้วสามตัวหนาสามตัวท้ายได้แล้ว เลขบนล่าง
เลขล่างผมก็ เลขล่างก็มีแปดสี่แปดสาม สี่สามสี่หนึ่ง สี่สองห้าสาม ก็ยังว่าผมว่ามาพะวงเลขนี่ ร่างแปดสี่แปดสามนี่ เพราะว่าเลข เลขมักแปดสามก็สิไปเดือนแปดสี่สิเนี่ยผมมา นี่ละเลข ที่ผมมักกับ แปดสาม สี่สามสี่สองเนี่ยสี่หนึ่งเนี่ยนะสี่ตัวแต่ว่าสิเล่นแปดสี่ผมสินักแปดสี่ผมสิ สิแบบว่าลบดวงเจ้าของมึงดอก มันสิเป็นไปได้บ่แต่ว่าออกมานี่ก็ถือไม่เอาละ
ครับ
ผมสิไปเน้นแปดสี่สี่แปด แต่ผมสิฝืนดวงเจ้าของที่จริงผมเลยมักแปดสาม สี่สามสี่สองสี่หนึ่งนี่ละห้าสามนี่ละ
ยังห่วงแปดสี่
มันเป็นจังไดบ่มันเป็นมันเป็นไปฝืนจังไดบ่ไปเป็นใจไปทางผู้หลายคน นะ บ่บ่คือเก่าแต่ว่า
ยังห่วงแปดสี่อยู่แม่นบ่
ฮะ
ยังห่วงแปดสี่แม่นบ่
เออเพราะว่าใจผมนี่สิเลขในสี่สามสี่สองนี่ ก็สิอัดหนักๆเลยดิ
ใช่
นี่ เพราะว่าสั่งเขาไปแล้วว่า เดี๋ยวเด้อผมจะแท่งสองหมื่น ขนาดกันไว้มันจะไป ตัวสี่สามกับสี่สองสี่สองนี่แหละว่าสิอัดหนักๆนะบอกเขาว่า ตัวสี่สองแท่งตัวละสามหมื่น ไปกลับเป็นหกหมื่นบางเสีย บัดนี้มาคิดเบิ่งไปยังคือใจไปมักแปดสี่สันนี่เลขมันเป็นยังไงบุ
อืม
เป็นเป็นเบิ้นเบิ้นไปอย่างนั้นนะ คือยองย่างแล้วก็ ยังหนีจาก เขาเราก็ยังเลี้ยวหลังนั่งจังสินะเลี้ยวหลังขึ้นหาเขาเอ็นไปแสนบางต้นไม้คือไปเห็นมาวางสินะ เป็นห่วงนะ เป็นใดบุ ให้มันหอดมือมันสักก่อนถอดแต่ว่าแปดซีนี่แหละ เบิ่งก่อน มันก็ว่าท่านได้หอดมือมันนะเว้ยไปเที่ยวมันมาบอกอีกนะ
อืมครับ
ผมไม่ผมมั่นใจว่ามันสิมาอยู่ได้เรียกล่างอีนี่ต้องมาแท้ๆแหละมาแท้ๆ มามา เออเอาเอาแค่นี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งหลายขอให้โชคดีทุกผู้ทุกคนในปีใหม่เฮานี่ แต่ว่าก็ ระมัดระวังแน่ล่ะ จะเป็นซุ่มนุ่มกับทางโควิดแห่งลำแห่งระบาดอยู่